สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุภูสุคนครับ มื้อนี้ครูก้อนดินพาพี่พาน้องมากิน มาม่าเผ็ดมาเลครับ เขาบอกว่ามาม่าเผ็ดมาเลเนี่ยความเผ็ดระดับล้าน ลอง มากินกันเบิ่งครับ พอดีมีครูเขาเอามาฝากครับ เขาเห็น อยากกิน นี่สองคับได้นี่ครับสองคับ แก้มกับผัก คือเก้าครับนี่ผักบุ้ง บุ้งหลายเติบครับ แล้วก็มีผักกระเฉดอยู่ในหนึ่งครับผักกระเฉดอยู่ในหนึ่ง แล้วก็บะเขือครับบะเขือหน่วยใหญ่หน่วยหนึ่ง พาไปแล้วแล้วไข่ต้มสองหน่วย แก้ม แก้เผ็ดครับ อ่าแล้วก็นี่ครับ ยานมันเผ็ดหลายครับเตรียมน้ำ เย็นๆไว้ขวดหนึ่งครับใหญ่ๆเอามาครับแซ่บๆน้ำกันครับ คราวที่แล้วลองกินมาม่าเผ็ด เกาหลีครับอันนั้นแซ่บครับเผ็ดกำลังดีครับ มาเบิ่งอันนี้ครับ เขาว่าความเผ็ดระดับล้าน เส้นมันสิเหนียวเหนียวนะครับเหนียวนุ่มดีครับ ความเผ็ด มันออกเผ็ดหวานๆนะครับเผ็ดแบบแสบๆคือยังพริกเผาเนี่ยครับ เผ็ดอยู่ครับเผ็ด มะเขือแก่ไปหน่อยครับ เดี๋ยวมันเผ็ดหลายครับเอาผักมาแกมบักอย่างหลายเลยครับ กล่องเอียงวะ อู้เผ็ดอีหลีครับเริ่มเผ็ดเผ็ดแสบเผ็ดฮ้อนแสบปากครับ เผ็ดกว่ามาม่าเผ็ดเกาหลีครับเผ็ดกว่าหลายครับ อืม หาตั้งกล้องเอียงวะ วันนี้ ครูก้อนดินบ่แม่นคนกินเผ็ดเก่งหรอกครับแต่อยากลองครับ เบิ่งทรงคือสิกินบ่เบิดครับเผ็ดโพด มันแสบปากครับแสบปากเบิดเลย คนมักเผ็ดคือสิชอบคักนี่ ถูกใจคนกินเผ็ดคักครับเนี่ย แห้งกินแห้งเผ็ดครับ หันครับเดี๋ยวสิพอดีครับ อันกินเบิดนี่ ท้องคือสิไปครับคือสิเข้าโรงพยาบาลครับอู้เผ็ดครับบ่ไหวครับ เอาส่ำนี้แหละครับพี่น้อง ลองไปหากินเบิ่งนะครับว่ามันเผ็ดระดับล้านคือหยังเขาว่าบ่ครับ เหงื่อ ไหลเป็นเม็ดเลยครับ ให้กินแห้งเผ็ดไปเรื่อยๆครับ เอาครับสำหรับคลิปนี้ ไผมากไผชอบก็กดไลค์กดแชร์ มันแค่ให้กันกระซับต่อไข่ให้น้ำเด้อครับขอบคุณครับไว้พ้อกันคลิปหน้าครับ